ไปเลย พลังเพลงนก อัคคี ปึ้งตัวสองตัว สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Mobile นะครับ ตอนนี้ก็มีหุ่นตระกูลชาเคาน์เตอร์มารัวๆเลยฮะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมันก็มีกิจกรรมแจก Legacy แต่ Legacy ก็มีให้แลกใน shop เหมือนกันนะครับ แต่เอาเป็นว่าช่างมันก่อน ในรอบนี้ก็มาตามครั้งที่แล้วที่เราได้บอกว่าจะทำหุ่นเรียวไทที่เหลือ ซึ่งในรอบนี้ก็โยกย้ายจากฝั่งมูชาเนี่ยกลับมาฝั่งสามก๊กกันต่อนะครับ นี่เลย เลื่อนมาไม่กี่ตัวก็ต้องเจอครับ โจโฉกันดั้มเรียวไทเวอร์นั่นเอง ก็สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำว่านี่เป็นหุ่นที่ exclusive เฉพาะเกมมือถือของพี่จีน ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้โผล่ใน Extreme ไหม แต่ถ้าเกิดมาเล่นที่มาเล่นในเกมมือถือจีนแล้วก็มีให้เล่นแน่นอนครับ งั้นเราก็มาดูกันว่าท่านผู้นำของฝั่งวุยก๊กนี้จะเก่งขนาดไหนนะครับ
つもりはないのですよね。
โอเคครับ เท่านี้ก็ขอให้ทุกคนที่กำลังดูอยู่ก็ทำใจให้สบายๆนะครับ ใครที่มีหุ่นตัวนี้หรือว่าใช้หุ่นตัวนี้เป็นประจำอยู่แล้วก็น่าจะรู้ความสามารถของมันดี แต่ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นหรือว่าเจอกับหุ่นตัวนี้ครั้งแรกก็ไม่ต้องงงอะไรเยอะนะครับทำใจให้สบายเดี๋ยวผมจะอธิบายให้พวกคุณเข้าใจเองสำหรับตัวโจโฉในเกมนี้ก็แน่นอนว่าเป็นหุ่นเรียวไทอาวุธก็จะคล้ายกับพวกหุ่นตระกูลเรียวไททั่วไป แต่หัวใจหลักความโหดของโจโฉเนี่ยมันอยู่ที่หลอดตรงกลางครับ ถ้างั้นผมขออนุญาตรีวิวอาวุธก่อนที่จะอธิบายในส่วนของหลอดตรงกลาง เดี๋ยวคุณก็เข้าใจเองว่าทำไมมันถึงสำคัญมากๆกับตัวนี้ อย่างแรกก็เป็น คลื่นที่สามารถปาได้ทั้งหมดสองครั้ง แต่ไม่ใช่ว่าแค่ปาทีเดียวหมด สามารถกดปารัวๆได้สามครั้งนะครับ ทีนี้ก็มาดูท่าฟัน ฟันธรรมดาครับ ฟันข้างครับ แล้วก็แดดฟัน ทีนี้ก็มาดู skill แต่ละ skill skill แรกนะครับ ก็เป็นท่าปาดขึ้นติดไฟ จะทำให้ตัวหุ่นนั้น reload ช้าลง ส่วน skill สองก็คือท่า ยิงไฟ ก็หมดแล้วครับ อาวุธทั้งหมด เริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับ เอ๊ะ อาวุธมันมีแค่นี้แล้วมันจะเก่งได้ยังไง หรือว่ามันมีท่า combo โหดหรือว่า ulti ดีเหรอ เปล่าครับ สังเกตอะไรอย่างหนึ่งไหมครับว่าทุกครั้งที่ผมกดอาวุธที่เกี่ยวกับคลื่นหรือว่า skill อะไรก็แล้วแต่เนี่ย อย่างเช่นอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ หลอดตรงกลางจะเริ่มขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อารมณ์เหมือนกับว่าถ้าเกิดเรายิ่งปล่อยอะไรเมื่อหลอดใกล้เต็มเนี่ยมันจะเริ่มทวีคูณความแรงของท่ามากขึ้น อย่างที่เห็นเมื่อกี้ครับว่าผมกดปาขึ้นแบบมั่วๆไปสองครั้งแล้วจู่ๆจาก skill สองที่เราเป็นยิงไฟเมื่อกี้เนี่ยมันเปลี่ยนเป็นท่าปัดก็ขอสรุปให้ง่ายๆนะครับท่าปาขึ้นปาขึ้นติดไฟแล้วก็ยิงไฟเนี่ยมันจะแรงยิ่งขึ้นถ้าเกิดหลอดตรงกลางเต็ม หรือก็คือหลอดตรงกลางมันเป็นหลอดเก็บเกจไฟจากการที่เรากดท่าโจมตีดังกล่าว เพื่อให้ออกมาเป็นท่าที่แรงที่สุด งั้นก็มาดูกันว่าสามอย่างเนี้ยเมื่อมันหลอดเต็มมันจะเปลี่ยนท่าไปเป็นอะไรบ้างนะครับ เอาเป็นท่ายิงธรรมดาก่อน เมื่อหลอดเต็มนะครับ ปาบ นี่แหละครับ เมื่อเรากดท่าจนเต็มหลอดจากการที่เราปาดขึ้นเมื่อกี้นะครับ กลายเป็นท่าติดไฟแทน แต่ทุกครั้งที่เราเก็บไฟจนเต็มแล้วก็ปล่อยท่าสุดยอดออกไปแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถใช้ท่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการเก็บเกจไฟเมื่อกี้ในช่วงขนาดหนึ่งก่อนที่จะ cooldown แล้วก็ใช้ได้อีกรอบนะครับ เอาอันต่อไปก็เป็นคิวแรกนะครับ ที่เป็นปาดขึ้นติดไฟอยู่แล้ว ปาดปาดปาด โอเค ปาดขึ้นเนี่ยเห็นปะท่า skill สองก็เริ่มเปลี่ยนเป็นท่าปัดนะครับ แต่ยังไม่ใช่ของที่ที่สุด ต้องค่อยๆใจเย็นๆฮะ โอเค อันนี้คือ skill หนึ่งแบบติดไฟเต็มหลอดนะครับ ก็จะเป็นการปาดขึ้นไปข้างหน้าสองทีแบบลูกใหญ่ๆนะครับ จากปกติที่มันจะปาแค่ทีเดียว และมาถึงสิ่งที่ผมแนะนำที่สุดเพราะมันเป็นท่าที่ทำให้หลายๆคนนั้นต้องปั้นตัวนี้เลยทีเดียว นั่นก็คือ skill สองเมื่อหลอดไฟเต็มครับ และนี่ก็คือท่าที่โหดที่สุดของโจโฉนะครับ ใช่แล้วครับ มันคือท่าเพลงดาบอัคคีที่สามารถปัดทุกคนให้ตายภายในพริบตาได้ เกิดเราอัพตัวนี้เยอะแล้วก็เอาไปฟาดใส่ตัวที่เลเวลน้อยกว่าเรารับรองว่ามีทีเดียวตายนะครับ อันนี้จริงจังเลยมันเป็นท่าที่ฆ่าหุ่นลูกคนรวยได้มาหลายตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยๆนึก อืม ปาดลงไปก่อน โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาดิไวเวนมึงคิดว่ามึงเล่นไอเจแล้วมึงเก่งมากเหรอคะ มึงคิดว่ามึงเล่นไอเจมึงเก่งมาก แต่คุณเห็นหรือยังครับ เพลงดาบเดียวที่สามารถปัดไอเจได้ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการเล่นของหุ่นตัวนี้ก็คือการที่เราจะต้องเก็บเกจไฟ balance ให้ปล่อยท่าสุดยอดออกมานะครับ ซึ่งท่าสุดยอดที่ดีที่สุดของในบรรดาทั้ง สาม อันที่ปล่อยออกมาก็คือท่า skill สองนั่นแหละครับ ถึงตัวนี้อาวุธจะน้อยแต่ถ้าเกิดเล่นเป็นแล้วก็เลี้ยงเกจไฟดีๆเนี่ยสามารถสู้หุ่นตัว top ๆได้สบายๆ ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่ จึงไม่แปลกที่หุ่นตัวนี้จะเป็นที่นิยมในการเอาไปเล่นใน rank แล้วก็ปั้นกันเยอะ แล้วก็ถือว่าเป็นหุ่นที่เก่งที่สุดในบรรดาหุ่นเรียวไทยสามก๊กด้วยโอเค ในเมื่ออวดสรรพคุณของมันมาเยอะแล้วงั้นก็กลับมาดูที่รีวิว combo ต่อหลักๆ combo ก็จะมีอยู่ สอง อย่างก็คือกดยิงแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งนะครับก็จะเป็นการแอบปาขึ้นไปด้วยอีกอันหนึ่งก็เป็นกดฟันแล้วก็ตามด้วย skill สอง ก็จะเป็นตวัดขึ้นนะฮะและเราก็มาดูท่าไม้ตายของตัวนี้นะครับ ไปเลยวิหคเพลิง เป็นท่าไม้ตายที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ก็กดทิ้งไปเถอะไม่โดนก็ไม่เป็นไรโดนก็ดี เพราะว่ามันก็คือ ulti ของตัวนี้เสริมให้อีกนิดนึงว่าถ้าเกิดตอนที่เรากดไอ้ท่า ulti ไปเมื่อกี้เนี่ยเราสามารถล้างเกจได้นะครับอ่าอย่างนี้ เห็นป่ะพอเรากดแล้วก็เราสามารถล้างเกจออกได้เลย ก็เป็นวิธีหนึ่งที่หายจากการ cooldown เกจไฟนะครับ นี่ก็เป็นหุ่นท่านโจโฉตอนแรกเนี่ยที่ผมเล่นก็เล่นไม่เป็นหรอก ไม่คิดว่ามันจะมีลูกเล่นอะไรพิเศษด้วย แต่พอลองดูการทำงานของไอเกจไฟที่เราเห็นอยู่แล้วเนี่ย ก็เข้าใจทันทีเลยว่านี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ตัวโจโฉนั้นแข็งแกร่งนะครับ ชอบตรงที่ว่าเราต้องมาคอย balance ให้เกจไฟเนี่ยมันอยู่ในจุดที่เราอยากจะใช้ท่าสุดยอดนะครับทำไมก็ได้ครับคือเนี่ยก็ปาปาทิ้งไปเถอะเพราะยังไงเราก็เล่นหุ่นเรียวไทหัวใจของการเล่นหุ่นเรียวไทก็คือต้องสแปมท่าไปเรื่อยๆอยู่แล้วครับ แต่พอถึงจุดที่เราคิดว่าเหมาะที่จะปล่อยท่าสุดยอดแล้วก็ใส่แม่งไปเลยนี่ครับ เดี๋ยวผมขอลองสังเกตอะไรนิดนึงนะ แต่ตอนนี้ขอลองปล่อยท่ามั่วไปก่อนได้ยังโอเค เออจริงด้วยดาบสีน้ำเงินนี่มันดาบของลูกมันนี่หว่าดาบของโจผีฮะโอ้ไม่นึกเลยว่าท่านโจโฉจะเอาดาบของท่านลูกมาใช้ด้วยโอเคอธิบายแล้วก็โหโม้มาเยอะแล้วช่วยไม่ได้ครับพอพูดถึงโจโฉกับสามก๊กเก่าแล้วภาพประกอบมันลอยเข้ามาเลยต้องสาธยายยาวหน่อยงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นจริงกันเลยดีกว่าครับไป นะกลายไปไปมาๆแม่งคลิปนี้อาจจะกลายเป็นคลิปที่ คิดถึงสามก๊กเก่าก็ได้นะครับสำหรับทีมที่เราจะเอาไปก็ผมไม่ได้จัดเองเราก็เอาทีมที่เขาเลือกไว้อยู่แล้วมา ตามนี้เลยนะครับเซตหุ่นโกงๆ ไม่มีอะไรหรอกเราก็เล่นตามมีตามเกิดที่ เขามีอยู่แล้วนั่นแหละก่อนอื่นก็ตบบอทเอาเลิกเอาชัยไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอ คนเยอะหรือเปล่านะแต่เป็นไปได้ก็อยากลองดูเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาท่าเพลงดาบเพลิงไปปาดใส่ทีเดียวตายเดี๋ยวมันคงต้องมีหน้ามือกันไปข้างหนึ่งครับ โอเค ก็เดี๋ยวลองดูที่ผมลองไปค้นหามาดูแล้วกันนะครับ คือเนี่ยเราไม่ต้องใส่ใจหรอกว่าจะโดนไหม แต่เราก็แค่ปล่อยขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะอย่าไปคิดว่าเอ้ยปล่อยขึ้นไปโดนเราต้องเอาให้สุด เราต้อง balance เกจไฟด้วยนะครับ อืมอืมอืมโอเคไอ้ยังเงี้ยพลาดเพราะว่า เราเผลอปล่อย skill แรกในตอนที่หลอดมันใกล้เต็ม ต้องเอาใหม่ เห็นป่ะตอนนี้คือเราต้องแบบว่าคิดการไกลด้วยว่าหลอดที่เราปล่อยออกไปเนี่ยมันคุ้มไหมอยากคิดอย่างนี้เป็นต้น ปาดปาดปาดโอเคพร้อมแล้วปาดใส่ปาบปาบปาบทีเดียวแตก <laughs> อันนี้พวกบอทมันเลเวลน้อยอยู่แล้วไงทำยังไงก็ได้ครับให้เกจไฟเนี่ยมันอยู่ปิ่มๆแล้วก็ใช้ skill สอง skill สองเนี่ย พอมันเป็นท่าสุดยอดแล้วไม่ว่าจะอยู่ระยะไหนมันก็เข้าไปใกล้ๆได้อยู่ครับ เดี๋ยวผมลองดูอยู่ไกลๆนะอ่ะ อันนี้ไกลสุดละโอ้อันนี้มึงยิงมากเกินไปแล้ววิงซีโร่อัดปาดทีนึงเพื่อความแน่ใจปั๊บเรียบร้อย <laughs> เราดูความยาวของดาบนี่สิครับปกติถ้าโดนฟาดทีเดียวก็แรงโคตรๆอยู่แล้ว แถมยัง ยาวถึงขนาดเข้าไปเกี่ยวคนได้ใกล้ๆฮะ เรียกได้ว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยห้าว ปาดปาดโอ้ย อืม เล็กขอบโท <laughs> ท่านี้มันรุนแรง อืมอืม ปาดโอ้ยบางอาจมายิงกูเหรออืมอืมเฮ้ย โอเค นี่แน่อุ้ยไม่โดนเหรอ ไม่โดนไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเล็กข่าวปะโทษในการเอง <laughs> เราเก็บเกจไฟแล้วก็ใช้ skill สองได้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วฮะงั้นก็ปิดท้ายด้วยการกด YOLO แม่งเออ <laughs> มันก้ำกึ่งอ่ะ มัน มันคิดเยอะตรงที่ว่าเราต้อง พยายามเลี้ยงเกจให้ได้แต่ถ้าเกิดเราปล่อยท่า skill สองรัวๆได้ก็มันก็จะกลายเป็นหุ่นที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเช่นเดียวกัน ในความคิดผมอะนะ เราไปลองเจอคนดีกว่าแต่ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ เฮ้ยเจอคน ไป กดมาครับ เออนั่นแหละ โอ้เจอเฟนิกซ์ว่ะเจอหุ่นที่สามารถปาดขึ้นแบน skill ได้เราก็มีคลื่นของเราเหมือนกันคลื่นที่เต็มไปด้วยเพลิงแห่งความร้อนแรงนกทองหรือจะสู้นกย่างบินได้ของเรา ไม่รู้ว่าจะได้ปล่อย ulti หรือเปล่านะแต่เรามีนกย่างอยู่ มา
勝敗を決めるのはスピードです。
ปาดปาดปาด
敵の増援に包囲される前に行きます。
เดี๋ยวเราเราวุ้นหมดกันเราวุ้นหมดโอเค อ๋อไอ้นี่มันรู้วิธีมันรู้วิธีแก้ทาง พวกคนที่แก้ไอ้ทางโจโฉได้เนี่ยมันจะบินสูงๆฮะ แล้วก็จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม ได้รับคำท้าอืม ลุกขึ้นมาเบเบ้อืมเอ้ยบินมา โอเครอบินสูง ไม่เอ็นทีดีมาละ มาไวเชียวนะมึงอืม งานยาวกูละแม่งโดนแบน skill ถอยไปก่อนถอยไปก่อน โอเค โอ้โหแม่งงานหยาบสุดๆเลย รอก่อนรอก่อนมาเลยค่ะบัตโท ทีเดียวแตก <laughs> บอกแล้วเนี่ยนกทองที่ทนความร้อนแรงของโจโฉไม่ได้ก็เป็นได้แค่นกย่างเอ้ยมามาสองตัวเหรอ อย่างนี้ต้อง ไปเลยเอาไม่โดนเอาฮา <laughs> ฮาเลยครับ นี่แน่อืมอืมอืม อืมอืม เลยค่ะบัตโทอุ้ย หนีเลยแอบไม่ทันโหยเอ้ยอย่างนี้ต้องเอาม้ามาเล่นด้วยแล้วล่ะ ม้ากับม้า ผู้ที่ใช้ม้าดึงดูดผู้ที่ใช้ม้าด้วยกันครับ นี่ นี่ มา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  มีตัวอะไรต่อครับโอ้ไอ้เหี้ยนี่มันคนรักม้านี่หว่า ใช้ได้นี่เราอะ อืม มาคอมอน ไปไหน เอ้ยโอ้ไอ้นี่มันมันเอาเรื่องอยู่อะ มันกล้าเอาร่างยูนิคอร์นมาต่อยกู ไป แปะ ไม่ให้ครับ อะไรกูไม่ส่งฟันเนลไปหาดิใครส่งล่ะกูมีบิมแกลลิ่งดีอยู่แล้ว <laughs> ใครจะส่งเอ้ยมาอีกอะนี่ไม่เอาไม่เอา ตัวต่อไปขอเดานะ ฟัวเมอร์เขียวเอาไม่ใช่ว่ะเฟนิก ไอ้นี่มันคนรักม้านี่ว่ะโหคนที่สามารถครองใจคนอย่างผมได้ เรายอมรับนับถือในตัวนาย มา ผู้ใช้ม้าดึงดูดผู้ใช้ม้าด้วยกันไอ้เฮียนี่ก็ปาดของมากเกินไปละ ต่อยต่อยต่อยเอาเอา เอา ฮาสิครับ ต่อยโดนครับโบแล้วอยู่ดีก็หลุดเฉย นี่ไปไหนแปะแปะ อ่ะ ถอยดีกว่ากูไม่อยู่ดีกว่า อยู่ไปก็ไรบอย นี่เอ้ยเอ้ยอยากจะปล่อยของได้อีก แล้วไงอะ <laughs> เจอคลื่นพลังกูเข้าไป <laughs> โหแต่ยอมรับเขาคนนี้ว่ะ เขามีเซตคอลเลกชันมาทั้งสามตัวโหแต่ น่าต้องไปหาม้าเขียวมาด้วยนะเพื่อจะได้เสริมความแข็งแกร่งให้มากกว่านี้ เย้ถ้าไม่ติดที่ว่าเราโดนแบน skill ห้ามใช้จากไอปาดคลื่นของเฟนิกซ์นะ <laughs> เราอาจจะได้ปาดโลกกว่านี้อีกมันก็ไปสองสองสุดท้ายครับ ระหว่างรอคนก็เรามานั่งหาเรื่องคุยกันดีกว่าฮะตอนนี้ก็พี่จีนได้ประกาศ patch ไอ ห้าจุดศูนย์ เขาได้ประกาศหุ่นที่จะเข้าในเกมเพิ่มอีกห้าตัวแล้วเร็วๆนี้ใครที่จำที่เขาเปิดโหวตให้เราโหวตว่าอยากได้หุ่นอะไรเข้าบ้างตอนนี้ความฝันของหลายๆคนก็เป็นจริงแล้วตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือดาวโรควอนต้าฟูลเซเบอร์นั่นเองและนอกจากนั้นยังมีอีกห้าตัวครับได้แก่ Destiny Impulse Legilis Resel Defensor Fasia และตัวที่น่าตกใจที่สุดพี่จินยังเอามาได้อย่างโมโมคาปู เดาไว้แน่ๆว่าตัวนี้ต้องมาเป็นหุ่นจากอีเวนต์ฮะแต่ก็เอาเป็นว่าอีกไม่ช้านี้เราก็จะได้เห็นหุ่นทั้งหมดหกตัวที่จะได้เข้าในเกมนี้นะครับแต่ละคนคิดว่าหุ่นแต่ละตัวจะเข้ามาในรูปแบบอะไรกันผมคาดหวังว่าฟูลเซเบอร์คงจะมาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบและเราก็เจอบอทเหมือนเดิม คงไม่ใช่หุ่นลูกคนรวยเหมือนเซเว่นซอสถ้ามาเป็นหุ่นลูกคนรวยอย่างเซเว่นซอสนี่คือแตกเลยนะ อะไรหุ่นที่ต้องเติมยอดเป็นกี่แสนจะไม่ได้อะถึงจะได้หุ่นลูกคนรวยมาครอบครองเฮ้ยอย่างนี้ก็แสดงว่าเราก็มีความเป็นไปได้ที่จะได้ครอบครอง Unicorn Perfect Trinity แล้วสิก็คงหวังว่าเป็นอย่างนั้นนะ ไม่รู้ว่ามีคนโหวตไปเยอะหรือเปล่า ก็ได้แต่ว่ารอดูครับ คืนคืนคืนโอ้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  แปะอืมอืม เออ โอ้ยโดนยิง แย่จริงจังโอ้โอ้อันนี้ผิดคิวลืมดูว่าหลอดใกล้เต็มแล้วอันนี้ผิดผิดพลาดนะครับเอาใหม่เอาใหม่ ค่อยๆเรียงไปนะครับปาดปาดปาดอ่ะปาดไฟปาดปาดโอ้ยโดนยิงขัดอีกแล้ว อืมโอเคเต็มหลอดละฟาดแม่งเลยเลือดเหลือที่เดียวก็เอา อะไรต่อครับ เฮ้ยบิดว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ปาดขึ้นไปก่อนเลยดักไว้อันตรายเฮ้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 ยคิเบเล่ไม่เอา อืมอืมแปะ ไอ้เข้าไปใกล้ๆใกล้ๆโอ้ยอ๋อไม่ใช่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  ของของมันของเราของเรา เลค่ะบัตโท เดี๋ยวเรา เข้ามาเข้ามา เอาไม่ฟันเอาเอาเอาไอ้นี่แทนก็ได้อุตส่าห์เข้ามาฟันทันทีเฮ้ยโอ้โหอยู่มุมสวยขนาดนี้ขอกูสักหน่อยเถอะไปเลยพลังเพลงนก อัคคีปึ้งโดนสองตัวไหนแล้วก็ตายละท่านโตโฉผู้นี้ขอ แสดงพลังที่เหลือเอ้ยกดอย่างนี้ ไอ้วิง นิสัยเสีย ไป ไกลละ แปะโอเคเลยค่ะบัตโท รีบไปหาวัตเตอร์เลย ขอขยับเข้าใกล้ชิดๆอยากจะใกล้ชิดเธอนี่ ปาดเอาเอาอันนี้ไม่ถึงไม่เต็มไม่เต็มผิดผิดผิดอีกแล้วอ่ารอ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  เลยค่ะบัตโท จบฮะ ก็สรุปได้สั้นๆว่าโจโฉ ถ้าอัพเยอะๆเก่งๆสามารถตบหุ่นเทพๆได้สบายๆนะครับ แต่ที่ผมเล่นอยู่นี้ก็ไม่ได้เล่นเซียนมาก แต่ก็ใช้เวลานานกว่าจะเข้าใจวิธีเล่นของมันครับตั้งแต่ที่เคยจับมาที่ผ่านมาโอเคครับก็จบไปครับสำหรับตัวโจโฉ Real Type Version ก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในตระกูลสามก๊กที่เก่งที่สุดในบรรดาสามก๊กสำหรับในคลิปต่อไปก็คงไม่ต้องเดากันแล้วนะครับเพราะว่าเราจะทำหุ่น Real Type ที่เหลืออีกหนึ่งตัวแล้วก็ได้ทำหุ่นผู้นำจากจ๊กก๊กแล้วก็วุยก๊กไปแล้วเหลืออีกก๊กหนึ่งก็ตัวนั้นแหละครับสำหรับใครที่อยากจะให้เล่นหุ่นอะไรหรือว่า request หุ่นอะไรก็สามารถส่งกันมาได้หลังไมค์เช่นเคยไว้เจอกันใหม่ข้างหน้าเมื่อมีโอกาสครับสวัสดีครับ